โรงพยาบาลหาดสำราญเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดตรัง เป็นโรงพยาบาลสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข และเป็นโรงพยาบาลชุมชนหนึ่งในสิบแห่ง ที่กระทรวงสาธารณสุข พัฒนาเป็นโรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวา สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีจำนวนเตียงให้บริการ สามสิบ เตียง ให้บริการดูแล ส่งเสริม ป้องกัน รักษา ฟื้นฟู รวมทั้งมีระบบส่งต่อที่มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพให้กับประชาชนในอำเภอหาดสำราญและพื้นที่ใกล้เคียง อีกก้าวสำคัญสู่การเป็น Smart Hospital โรงพยาบาลอัจฉริยะต้นแบบ โรงพยาบาลหาดสำราญเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ดำเนินการพัฒนาตามพันธกิจกับการยกระดับมาตรฐานการบริการที่มีคุณภาพเป็นเลิศ พร้อมปรับระบบบริการด้วยดิจิทัล สู่การเป็น Smart Hospital
ในด้านดิจิทัลสุขภาพ การดำเนินงาน Smart Hospital สำหรับโรงพยาบาลหาดสำราญเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ได้ใช้ระบบ Paperless ในการสั่งการการรักษาทั้งหมดผ่านทางระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อลดโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดของการสั่งยา และเพื่อป้องกันการสูญหายของข้อมูลของผู้เข้ารับบริการ นอกจากนี้ยังเป็นการตอบสนองต่อนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว
การพัฒนาเข้าสู่โลกดิจิตอล โรงพยาบาลได้พัฒนาและยกระดับเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะต้นแบบ Smart Hospital สู่การนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ในกระบวนการทำงานอย่างครบวงจร เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพ และเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการเข้ารับบริการ โดยนำระบบสารสนเทศที่มีบทบาทในการจัดการข้อมูลเพื่อลดความผิดพลาดด้านการบริการ ลดปัญหาด้านการบันทึกข้อมูลแบบวิธีเดิม ทำให้ข้อมูลมีความถูกต้องแม่นยำและเป็นระบบมากยิ่งขึ้น เริ่มต้นการเข้ารับบริการด้วยตู้อัจฉริยะ บี เอ็ม เอส Smart Hospital Kiosk เชื่อมโยงข้อมูลกับโปรแกรม ฮอส เอ็กซ์ พี ผู้ใช้บริการสามารถเลือกรับบริการด้วยตัวเอง Self Service ช่วยลดความแออัดและลดระยะเวลาในการลงทะเบียน ระบบจะทำการตรวจสอบนัด ตรวจสอบสิทธิ์ และออกคิวรับบริการโดยอัตโนมัติ เพียงแค่สอดบัตรประชาชนที่ตู้คีออส ระบบจะบันทึกข้อมูลจากเครื่องมือแพทย์ ไปยังโปรแกรม ฮอส เอ็กซ์ พี ได้แก่ เครื่องชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง และสัญญาณชีพ มีการนัดหมายออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม ซึ่งสามารถดำเนินการได้แล้วในแผนกแพทย์แผนไทย และแผนกทันตกรรม มีระบบการบริการจัดการคิวของผู้มารับบริการ ระบบคิว บี เอ็ม เอส Smart Single Queue โดยรับคิวเดียวตลอดการรับบริการ และสามารถออกคิวแยกตามจุดบริการได้ ซึ่งผู้รับบริการสามารถดูคิวได้จากหน้าจอทีวีหน้าห้องตรวจ ระบบคิวมีจอแสดงคิว พร้อมเสียงเรียกเข้าพบแพทย์ มีการนำระบบ เอ ไอ Chest for All เป็นซอฟต์แวร์ปัญญาประดิษฐ์ ในการตรวจคัดกรอง ภาพถ่ายเอ็กซเรย์อัตโนมัติ สามารถอ่านผลได้ทันที ช่วยวินิจฉัยโรคได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ไอ พี ดี Paperless ระบบจัดการข้อมูลผู้ป่วยในอัจฉริยะ โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาเชื่อมโยงข้อมูลการรักษาของผู้ป่วยในแทนการจัดเก็บข้อมูลในรูปแบบเดิม ซึ่งสามารถเพิ่มความรวดเร็ว แม่นยำของการบริการผู้ป่วยใน ลดการใช้กระดาษ ช่วยจัดเก็บและส่งออกเวชระเบียนผู้ป่วยใน Electronic Medical Audit อี เอ็ม เอ ในรูปแบบ พี ดี เอฟ ไฟล์ ให้กับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เพื่อยกระดับการปฏิบัติงานไปสู่ Smart Hospital ระบบ ไอ พี ดี Paperless จะช่วยสื่อสารระหว่างแพทย์ พยาบาล และเภสัชกร ในการดูแลรักษารวมทั้งการสั่งใช้ยา มีความถูกต้องรวดเร็ว
สำหรับการใช้ระบบ Paperless มาแทนระบบการเขียนแบบเดิมมีข้อดีคือ หนึ่ง สามารถเก็บข้อมูลต่างๆ ได้อย่างละเอียดครบถ้วน สามารถเช็คข้อมูลต่างๆ ได้โดยง่าย สอง ในการสื่อสารระหว่างแพทย์และพยาบาล สามารถส่งต่อข้อมูลให้กันได้อย่างครบถ้วน แล้วก็สามารถเช็คข้อมูลต่างๆ ได้ง่ายค่ะ สาม มีการเรียกดูข้อมูลต่างๆ ได้อย่างสะดวก สามารถเช็คข้อมูลต่างๆ ได้จากทุกที่ของโรงพยาบาล
ระบบ ไอ พี ดี Paperless ทำให้ขั้นตอนการเตรียมรับผู้ป่วยจนถึงจำหน่ายผู้ป่วยเป็นไปได้อย่างสะดวกรวดเร็วถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนมากขึ้นนะคะ เนื่องจากระบบ ไอ พี ดี Paperless เป็นระบบที่ใช้คอมพิวเตอร์ทั้งหมดไม่ต้องใช้กระดาษ แล้วก็ข้อมูลต่างๆก็ไม่ต้องมีชาร์ตผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญระบบ ไอ พี ดี Paperless ยังช่วยในเรื่องของการเตือนบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ทำให้ทราบว่ามีข้อมูลไหนบ้างที่ไม่ครบหรือว่าทำครบแล้ว เช่นสีแดง สีเหลือง สีส้ม สีฟ้า สีเขียวนะคะ สีแดงก็จะบอกให้ทราบว่าแพทย์มีออเดอร์เพิ่มพยาบาลต้องเข้าไปรับค่ะ ซึ่งข้อมูลต่างๆทำให้ ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตรงเวลานะคะ เป็นเรียลไทม์ แล้วก็ทำให้ข้อผิดพลาดต่างๆลดลงค่ะ
เมื่อมีคำสั่งการรักษาของแพทย์ ระบบจะแจ้งเตือนมายังห้องยา เจ้าหน้าที่สามารถอ่านดูข้อมูลได้อย่างชัดเจน ช่วยให้จัดเตรียมยาได้อย่างรวดเร็ว และจ่ายยาได้ทันเวลา นอกจากนี้ยังสามารถลดความคลาดเคลื่อนในการอ่านคำสั่งของแพทย์ได้ด้วย
โรงพยาบาลหาดสำราญเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา พร้อมแล้วกับการเป็น Smart Hospital อย่างสมบูรณ์แบบ